ถ้าพูดถึงสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นนวัตกรรมของโลกนะครับ โดยเฉพาะที่มาจาก Apple มันมีหนังสือ 2 เล่มนะครับที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบมากๆนะครับ เบื้องหลังการสร้าง iPod จากหนังสือที่มีชื่อว่า The Perfect Thing: How the iPod Shuffled Commerce, Culture and Coolness และอีกเล่มที่เป็นเบื้องหลังการสร้าง iPhone ก็คือ The One Device: The Secret History of the iPhone นะครับสำหรับพอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยเบื้องหลัง 2 แนวคิดที่น่าสนใจนะครับ มันเป็นสงครามย่อยๆ ในการสร้างผลิตภัณฑ์พลิกโลกอย่าง iPhone ขึ้นมานะครับ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดน Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่อยู่ในมือของพวกเราทุกคนนั่นก็คือสมาร์ทโฟนนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ว่าจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของมันทั้งหมดนะครับ มันมีคำพูดหนึ่งนะครับของ Steve Jobs ที่พูดไว้ในปี 2007 นะครับเขาพูดว่านานๆครั้งจะมีผลิตภัณฑ์ที่ปฏิวัติวงการเกิดขึ้นมาที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้จริง ก็คือวันที่ Steve Jobs เนี่ยประดิษฐ์โทรศัพท์ขึ้นมาใหม่เลยก็ว่าได้นะครับในตอนนั้นคำถามคือมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือมันเป็นไอเดียที่ผุดขึ้นมาในหัวของ Steve Jobs หรือว่ามันเกี่ยวกับเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถอดรหัสประวัติศาสตร์ลับของ iPhone กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องลองให้นึกย้อนกลับไปโลกก่อนปี 2007 นะครับ มันเป็นโลกที่เละเทะมากๆ ถ้าเราพูดถึงในแง่ของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเราอยากซูมรูปในคอมพิวเตอร์ต้องทำยังไงนะครับ คลิกเมนูเลือกซูมเลือกเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆ โทรศัพท์มือถือในยุคนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยปุ่ม ส่วนหน้าจอสัมผัสที่มีมันคือระบบ Resistive Touch ให้นึกถึงจอ ATM นะครับ ต้องออกแรงจิ้ม กดลงไปแรงๆ มันไม่แม่นยำและน่าหงุดหงิดเป็นอย่างมาก Apple เองก็เคยเจ็บตัวกับเรื่องนี้มาแล้วนะครับ กับอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Newton ในยุค 90 มันล้มเหลวไม่เป็นท่า ในยุค 2000 เนี่ยตลาดมือถือมีเจ้าใหญ่อย่าง Nokia Motorola BlackBerry ครองตลาดอยู่ Apple ในตอนนั้นคือบริษัทคอมพิวเตอร์และเป็นบริษัท iPod หลายคนอาจจะคิดว่า Steve Jobs ตื่นเช้ามาแล้วก็บอกว่าเรามาทำโทรศัพท์กันเถอะ ความจริงแล้วเนี่ย Steve Jobs เกลียดไอเดียการทำโทรศัพท์มากๆนะครับ เขากังวลว่ามันจะทำให้บริษัทขาดการโฟกัส ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เขาเพิ่งกลับมาแก้ไขที่ Apple ในปี 1997 เขาเชื่อว่าโทรศัพท์มันเป็นตลาดเฉพาะกลุ่มของพวก geek แต่แล้วเนี่ยมันมีภัยคุกคามเกิดขึ้นครับ โทรศัพท์มือถือเริ่มเล่นไฟล์ MP3 ได้ นี่มันคือการจู่โจมเข้าใส่หัวใจของ Apple นั่นก็คือ iPod ฝั่งผู้บริหาร Apple เนี่ยเริ่มกดดัน Jobs ว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ Apple เลยไปจับมือกับ Motorola บริษัทที่ดูคูลที่สุดในตอนนั้นนะครับ ด้วยมือถือรุ่น Razr ที่บางเฉียบ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ Motorola ROKR มันคือ iTunes Phone ครับ แต่มันห่วยแตกมากๆ มันออกมาก็ล้าสมัยแล้วนะครับ เก็บเพลงได้จำกัด ส่งไฟล์ก็ยาก Steve Jobs ขึ้นเวทีเปิดตัว ROKR แบบเซ็งๆนะครับ ในงานเปิดตัวเนี่ยเขาโชว์กดปุ่มเล่นเพลงผิด แต่ก็พูดติดตลกนะครับว่า I hit the wrong button หรือกดปุ่มผิดนั่นเองนะครับ อัตราการตีคืนสินค้าของ Locker สูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมถึง 6 เท่า Jobs รู้ดีทันทีนะครับว่านี่ไม่ใช่ทางออก การพึ่งพาคนอื่นมันไม่ได้ผลอีกต่อไป Apple ต้องสร้างมันขึ้นมาเองนะครับ โลกกำลังต้องการโทรศัพท์แบบใหม่ แต่คำถามคือมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Apple การสร้าง iPhone ไม่ใช่โปรเจกต์เดียวนะครับ แต่มันคือสงครามอย่างที่กล่าวไปข้างต้น มันคือสงครามระหว่าง 2 แนวคิด 2 ทีม ที่แข่งขันกันแบบเอาเป็นเอาตาย และถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดนะครับ ซึ่งก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องพูดถึงอาวุธลับที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ มันไม่ได้มาจาก Apple นะครับ แต่มันมาจากบริษัทเล็กๆ ในเดลาแวร์ที่ชื่อว่า FingerWorks ก่อตั้งโดย Wayne Westerman ในปี 1998 Westerman มีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือทำให้เขาพิมพ์งานลำบาก เขาเลยคิดค้นเทคโนโลยีใหม่เพื่องานวิจัยของเขา มันคือ Capacitive Multi-Touch มันต่างจากจอ ATM แบบสิ้นเชิงนะครับ มันไว มันแม่นยำ และที่สำคัญ มันอ่านนิ้วได้ทีละหลายนิ้ว Apple ซื้อบริษัท FingerWorks ในปี 2005 ไม่ใช่แค่เพื่อเทคโนโลยีนะครับ แต่เพื่อตัวของ Wayne Westerman ด้วย ทีนี้ Apple มีเทคโนโลยีสุดเจ๋งแล้วนะครับ แต่พวกเขาจะเอามันไปทำอะไร Steve Jobs เนี่ยแบ่งบริษัทออกเป็น 2 ทีมนะครับ เพื่อทำโทรศัพท์ ทีม A ทีม iPod นำโดย Tony Fadell หรือ Mr. iPod บิดาแห่ง iPod นั่นเองนะครับ แนวคิดของโทนี่ก็คือต่อยอดจากสิ่งที่ทำสำเร็จมาแล้ว เอา iPod ที่คนรักอยู่แล้วมาขยายร่างมัน เพิ่ม Wi-Fi ใส่ฟังก์ชันโทรศัพท์เข้าไป พวกเขาทำเครื่องต้นแบบออกมา ให้เรานึกภาพ iPod วิดีโอที่มี click wheel แต่ใช้ click wheel นั้นในการหมุนเพื่อโทรออกเหมือนโทรศัพท์บ้านแบบหมุน ต้องบอกว่ามันประหลาดมากๆนะครับในตอนนั้น ส่วนทีม B ทีม Mac OS ที่นำโดย Scott Forstall แนวคิดของ Scott มันบ้ากว่านั้นนะครับ เขาบอกว่าอย่าไปขยาย iPod เรามาย่อส่วน Mac OS ทั้งระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ให้ลงมาอยู่ในมือถือแทน นี่คือทีมมวยรองนะครับ เพราะในยุคนั้นชิปมือถือมันยังไม่แรงพอที่จะรันระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เต็มรูปแบบได้ นี่คือสงครามจิตวิทยาขนาดย่อมในองค์กรที่เดิมพันสูงที่สุดในโลก Steve Jobs ปล่อยให้ทั้งสองทีมสู้กันเอง โดยที่ทีมหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าอีกทีมทำอะไรอยู่นะครับ ฝ่ายฮาร์ดแวร์ห้ามเห็นซอฟต์แวร์ ฝ่ายซอฟต์แวร์ห้ามเห็นฮาร์ดแวร์ พนักงานแทบไม่มีใครรู้นะครับว่าหน้าตาสุดท้ายของโทรศัพท์นี้มันจะเป็นยังไง จนกระทั่งวันเปิดตัว ทีนี้การพัฒนา iPhone เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันคือนรกแห่งการพัฒนาชัดๆ มันมีปัญหาที่เกือบจะฆ่าโปรเจกต์นี้หลายครั้งมากๆ ปัญหาแรกก็คือปัญหาเรื่อง scrolling ทีมของสกอตกำลังสร้าง demo การเลื่อนดูรายชื่อนะครับ Bas Ording หนึ่งในโปรแกรมเมอร์สังเกตว่าพอมาเลื่อนไปสุดรายการ มันก็หยุดนะครับ เขาคิดว่าโค้ดมัน crash หรือเปล่า แต่เขาก็ปิ๊งไอเดียนะครับ จะเป็นยังไงถ้าแทนที่จะหยุดแบบสนิทไป ทำมันให้มันเด้งกลับเหมือนหนังสติ๊กแทน ซึ่งนี่คือจุดกำเนิดของเอฟเฟกต์ Rubber Banding หรือการเด้งกลับมาที่เราเห็นเวลาเราสไลด์นะครับ ว่ากันว่าตอนที่ Steve Jobs เห็นสิ่งนี้ครั้งแรกเขาถึงกับทึ่งนะครับ เขารู้ทันทีว่า interface แบบสัมผัสมัน work จริงๆสำหรับปัญหาที่2นะครับก็คือปัญหาคีย์บอร์ด นี่คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โปรเจกต์นี้เกือบตายเพราะคีย์บอร์ด เพราะว่าเราจะพิมพ์บนแผ่นกระจกเล็กๆได้ยังไงนะครับ ในเมื่อมันไม่มีปุ่มให้สัมผัส Scott Forstall เครียดมากๆนะครับ เขาหยุดการพัฒนาแอปทุกอย่างแล้วสั่งให้วิศวกรทุกคนไปทำคีย์บอร์ดมา 3 สัปดาห์ผ่านไปนะครับ ทุกคนที่ส่งงานมาล้มเหลวหมด มันพิมพ์ไม่ได้เลยนะครับ เหลือวิศวกรคนสุดท้ายที่จะ present คีย์บอร์ดให้กับเขานะครับ วิศวกรคนนั้นชื่อว่า Ken Kocienda เคนเดินเข้ามาอย่างประหม่าแล้วก็ให้สกอตลองพิมพ์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมัน work มากๆนะครับ มันมีความแม่นยำมากๆ เคล็ดลับของเคนคืออะไรนะครับ เขาใช้ AI พื้นฐานนะครับ เคนฉลาดมากๆ เขาคิดว่าเมื่อเราพิมพ์ตัว T โอกาสสูงมากนะครับที่เราจะพิมพ์ตัว H ต่อไป ดังนั้นเมื่อกด T คีย์บอร์ดจะขยายพื้นที่การสัมผัสของตัว H ให้ใหญ่ขึ้น โดยที่เรามองไม่เห็นนะครับ บวกกับการใช้พจนานุกรมเพื่อ Auto Correct หรือ Predictive Text ที่เราใช้กันในทุกวันนี้นั่นเองนะครับ เคนคือคนที่ช่วยชีวิต iPhone ไว้อย่างแท้จริง และปัญหาที่ 3 ก็คือเรื่องของความกดดันนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยถูกเก็บเป็นความลับสุดยอด มันสร้างแรงกดดันมหาศาลนะครับ พนักงานทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ บางคนนอนที่ออฟฟิศ มีเรื่องเล่านะครับว่าพนักงานหญิงคนหนึ่งเนี่ยหัวเสียมากๆ เธอปิดประตูกระแทกออฟฟิศแรงจนลูกบิดพัง เธอติดอยู่ในนั้นจนคนต้องเอาไม้เบสบอลมาพังประตูช่วยเธอออกมา มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะครับ ความกดดันนี้เนี่ยมันทำลายชีวิตคน วิศวกรคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าแอนดี้กรีนแลนด์พูดไว้ชัดเจนนะครับว่า iPhone คือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องหย่า เขากล่าวว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตการทำงานของเขา มันมีแต่คนฉลาดฉลาดทำงานร่วมกันกับ deadline ที่มันเป็นไปไม่ได้ และอนาคตของทั้งบริษัทก็แขวนอยู่บนบ่าของพวกเขานะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับทีมของ Scott Forstall ก็ทำให้ Mac OS แบบย่อส่วนรันบนชิปมือถือได้แบบลื่นไหล สุดท้าย Steve Jobs เลือกทางนี้นะครับ ไอเดีย iPod Phone ของ Tony Fadell ถูกพับเก็บไป แต่หายนะมันยังไม่จบนะครับ 3 เดือนก่อนวันเปิดตัวชิป CPU ที่สั่งทำพิเศษจาก Samsung มันมีบั๊กครับ มันทำให้โทรศัพท์ crash ตลอดเวลา ซึ่งนี่คือหายนะที่แท้จริงนะครับ มันดูเหมือนว่าทุกอย่างที่สละไปกำลังจะพังทลายลงไปแล้วนะครับ วันที่ 9 มกราคมปี 2007 ที่งาน Macworld ที่ทุกคนรอคอยนะครับ Steve Jobs กำลังขึ้นเวทีเพื่อเปิดตัว iPhone แต่ทีมงานที่นั่งดูอยู่ในแถวหน้า พวกเขากำลังเหงื่อแตกนะครับในตอนนั้นคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า iPhone ที่ Steve Jobs ถืออยู่ในมือมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ชิป CPU จาก Samsung ยังมีปัญหาอยู่เลย โทรศัพท์ที่ใช้ในการสาธิต demo ในวันนั้นเนี่ยถูก set up มาเป็นพิเศษ ซึ่ง Steve Jobs ต้องนำเสนอตามลำดับที่ซ้อมมาแบบเป๊ะๆนะครับ ถ้าเขากดข้ามขั้นตอนหรือกดแอปผิดลำดับเครื่องจะ crash ทันทีกลางเวที วิศวกร Apple เนี่ยถึงกับต้องพกเหล้าติดตัวไปด้วยนะครับ พวกเขาเครียดขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ Steve Jobs คือสุดยอดนักการตลาด เขาขึ้นเวทีและเริ่มการแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยี เขาประกาศว่าวันนี้ Apple จะประดิษฐ์โทรศัพท์ขึ้นมาใหม่ เขาโชว์ Slide to Unlock ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยมาจาก Freddy Answer ที่ได้ไปเห็นกลไกล็อกประตูในห้องน้ำบนเครื่องบิน เขาโชว์ Rubber Banding ที่เด้งดึง เขาโชว์ Pinch to Zoom หรือการหนีบเพื่อซูม เทคโนโลยีของ Wayne Westerman ตอนนั้นฝูงชนคลั่งเลยนะครับ มันคือเวทมนต์ชัดๆ และมันก็มีฉากเด็ดที่คนนอกอาจจะไม่รู้นะครับ ระหว่างที่จ็อบส์โชว์การลบรายชื่อผู้ติดต่อ เขาเลื่อนไปที่ชื่อ Tony Fadell คู่แข่งที่แพ้ในสงครามภายใน Apple นั่นเองนะครับ และเขาก็พูดว่า Tony changed his number I gotta update this anyway so I'm gonna get rid of that ก็คือโทนี่เปลี่ยนเบอร์แล้ว ผมต้องอัปเดตอยู่ดี งั้นผมลบเขาทิ้งเลยแล้วกัน โอ้โหสำหรับคนดูนะครับ มันคือการโชว์ฟีเจอร์ที่เจ๋งและง่ายมากๆนะครับสำหรับคนใน Apple มันคือ message ที่ Jobs กำลังบอก Tony Fadell ต่อหน้าคนทั้งโลกว่าคุณแพ้แล้ว การนำเสนอในวันนั้นเนี่ยผ่านไปด้วยดีอย่างปาฏิหาริย์นะครับ เครื่องไม่ดับไม่ crash แต่อย่างใด แต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ Wayne Westerman ชายผู้คิดค้นเทคโนโลยี Multi-Touch เขาไม่ได้รับเชิญไปงานในวันนั้นด้วยซ้ำนะครับ บนเวที Steve Jobs บอกว่า Apple invent Multi-Touch และโลกหลังการเปิดตัวนะครับ iPhone รุ่นแรกวางขายมันสร้างเสียงฮือฮา แต่ในความเป็นจริงมันเป็นโทรศัพท์ที่กักทุกสิ่งทุกอย่างมากมายนะครับ มันไม่มี 3G ในยุคที่ 3G มันเริ่มมาแล้วนะครับ มันไม่มีกล้องวิดีโอ มันไม่มี Copy and Paste มันไม่มี MMS และที่สำคัญมันมีแอปแค่ 16 แอปที่ Apple ทำเอง คุณลงอะไรเพิ่มไม่ได้เลยนะครับ ยอดขายมันก็ดีนะครับ แต่มันยังไม่เปลี่ยนโลก บริษัทอย่างโนเกียและ BlackBerry มองมันแล้วก็หัวเราะ พวกเขาคิดว่ามันเป็นของเล่นราคาแพง คนทำธุรกิจที่ไหนจะใช้มือถือไม่มีปุ่ม แต่สุดท้ายพวกเขาคิดผิดนะครับ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงที่ทำให้ iPhone กลายเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ในปี 2007 แต่มันคือปี 2008 ครับ นั่นก็คือ The App Store นั่นเอง นี่คืออัจฉริยะที่แท้จริงนะครับ Steve Jobs เปลี่ยน iPhone จากอุปกรณ์ให้กลายเป็นแพลตฟอร์ม Apple ไม่ได้ขายเพียงโทรศัพท์อย่างเดียวอีกต่อไปนะครับ เขาได้เปิดโอกาสให้ Developer หรือนักพัฒนาทั่วโลกมาสร้างสรรค์อะไรก็ได้บนแพลตฟอร์มของ Apple นี่คือจุดกำเนิดของอุตสาหกรรมแอปพลิเคชันบนมือถือ บริษัทอย่าง Google ที่ตอนแรกกำลังซุ่มทำมือถือสไตล์ BlackBerry อยู่ พอพวกเขาเห็น iPhone พวกเขาโยนเครื่องต้นแบบทิ้งถังขยะ แล้วเริ่มทำ Android ใหม่ทั้งหมดในฐานะคู่แข่งจอสัมผัส ส่วน Nokia และ BlackBerry กว่าที่พวกเขาจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปแล้วนะครับ บทสรุปเรื่องราวของ iPhone เนี่ยมันสอนให้เราเห็นนะครับว่านวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่มันไม่ได้เกิดจากไอเดียของคนคนเดียวนะครับ มันเกิดจากการต่อสู้ การทดลอง การทำซ้ำๆ และมันต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่มหาศาล ทั้งสุขภาพ ชีวิตแต่งงาน และมิตรภาพ มันต้องการคนอย่าง Wayne Westerman ที่คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ มันต้องการคนอย่าง Ken Kocienda ที่แก้ปัญหาที่เป็นไปไม่ได้ และมันก็ต้องการคนอย่าง Steve Jobs เขาอาจจะไม่ใช่นายจ้างที่ดีที่สุดนะครับ แต่เขาคือคนที่ผลักดันผู้คนและบีบเค้นเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากพวกเขา เพื่อสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างบ้าคลั่ง เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่คุณหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา ลองมองมันดูดีๆนะครับ ในมือของคุณเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระจกหรือโลหะ แต่มันคือผลลัพธ์ของการเสียสละความบ้าคลั่ง และความพยายามนับไม่ถ้วนของคนกลุ่มหนึ่งที่เดิมพันทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนโลกนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวสงครามภายในของ Apple ก่อนที่จะสร้าง iPhone ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ